สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Hello Neighbor Diary นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้ก็เป็น Hello Neighbor ภาคใหม่ในเวอร์ชัน mobile นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศตัวเกมกันว่าในภาคนี้ตาลุงคนเดิมเนี่ยครับจะป่วนขนาดไหนนะครับ ทีนี้คุณผู้ชมครับเรามาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะการบังคับของเกมนี้นะครับ แน่นอนครับผมเป็นมุมมองบุคคลที่1เหมือนกันเนาะ D-pad ด้านซ้ายมือนะครับ นี่แต่ลองเข้ามา test ก่อนอัดนิดหน่อยนะครับเหมือนตัวเกมยังมีปัญหาเรื่องแบบจอลั่นมันชอบหมุนขึ้นไปด้านบนเองอะไรแบบนี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นที่มือผมด้วยหรือเปล่านะ อันนี้บ้านเราใช่ไหม เอ้าทำไมห้องล็อกวะ เหมือนจะมีโต๊ะคราฟเลยนะผู้ชมมีรองเท้ากับแว่นตา ยังไม่สามารถทำอะไรได้ โอเคมีบอร์ดนะครับบอร์ดนี้น่าจะเป็นปริศนาหรือเป็น quest อะไรบางอย่างให้เราทำในภาคนี้เนาะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยนะครับเห็นว่า นี่ครับเครื่องหมายอะไรเอ่ยเนาะมีกุญแจ นะครับแล้วก็ตัวนี้ เป็นกล้องเนาะโอเค แล้วเราจะออกจังได หน้าต่างไม่ได้ปิดนะครับผมโอเคแค่นี้เหรอเราแบบเข้าประตูไม่ได้เราก็ออกหน้าต่างปกติใช่ไหม <laughs> โอเค นี่ครับมาแล้วบ้านตะลุงคนเดิมอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเรานี่บ้านเรานะครับเอ้าตัดฉากเลยเหรอยังไม่ทันได้เดินชมนกชมไม้ชมอะไรเลย <laughs> ตัดฉากมาบ้านคุณลุงคนเดิมเลยครับตอนนี้คุณลุงก็ทำอะไรอยู่นะเขากำลังทำให้บ้าน ไฟติดอยู่นะครับคือกำลังซ่อมไฟอยู่ <laughs> หรือกำลังทดลองอะไรแปลกๆเฮ้ยแล้วเรามาโผล่บ้านตาลุงเลยเหรอยังไม่ได้ทำการสำรวจอะไรเลย ใจเย็นๆเด้แต่เหมือนบ้านรอบข้างนี้เหมือนเขาจะไม่สร้างอะไรเลยนะเหมือนเป็นโมเดลครับทุกผู้ชมครับ โมเดลยังไงเดี๋ยวผมพาไปชมก่อนเล็กน้อยแล้วกันเนาะ ก็คือมันเป็น พื้นที่สี่เหลี่ยมๆอ่ะ เอามันเดินไปไม่ได้ด้วยเนาะ เดินไปมันดีดกลับ โอเคไม่ให้ไปมันเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมครับด้านหลังก็ไม่มีอะไร เนาะมันเป็นเหมือนกระดานแข็งอันนึงหรือว่าไม้เรียบๆอันนึงเนาะประมาณนั้น ทีนี้เรามาบ้านตาลุงกันต่อครับ แน่นอนครับเราค่อยๆย่องไป เดี๋ยวดิ เปิดมาเราจะเจออะไรเลยหรือเปล่า ห้องนี้ล็อกอยู่ เนี่ยครับไอตัว cursor มันลั่นอีกแล้ว หาก่อน ห้องนี้มันเป็นห้องอะไรวะ ไม่มีของอะไรเลย เดี๋ยวดิ มันมีชั้น2นะแต่ชั้น2ผมว่าเอาประตูห้องน่าจะเยอะเดี๋ยวรอดูชั้นแรกก่อนนะครับ ในนี้มีอะไรไหมเอ้าเจออะไรไม่รู้นะท่านผู้ชม เขาบอกให้เราหยิบอะ เดี๋ยวโอ้โหลั่นอีกแล้ว โอ้เจอกุญแจ แต่กุญแจเลยโอ้โหประตูอยู่ใกล้ขนาดนี้เลย <laughs> คือเปิดปุ๊บเจอปั๊บเปิดปั๊บเจอปุ๊บอะไรแบบนี้เลยเหรอ เกินไปนะ ทีนี้เราก็เข้าไปในห้องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดินเข้ามาแล้วมันก็เจอไฟฉายอยู่อะ เอากล้องวงจรปิดทำงานตะลุงขึ้นมา แล้วมันหนีอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยมันเป็น cutscene เนี่ย ลุงโมโหนะครับ แล้วก็ตัดฉากกลับมา เราน่าจะโดนส่งกลับบ้านแล้วนะครับ นี่ครับ เราโดนส่งกลับบ้านมา แล้วเขาก็บอกว่าในส่วนของตัวกลางจอครับ เห็นว่าที่มีเครื่องหมายชี้ถูกเมื่อกี้ครับ 1/10 อ่ะก็คือเวลาที่เราโดนลุงเจอ1ครั้งนะครับ มันจะขึ้น1นะครับ ก็คือมีโอกาสได้เล่นได้แค่ประมาณ10นะ ประมาณนั้นเนาะสำหรับเกมตัวนี้ เปิดเมนูกระเป๋าขึ้นมานะครับ ได้ในส่วนของตัว รองเท้าเหรอ อ๋อแว่นตา เนี่ยมองไงเป็นรองเท้า <laughs> เมื่อกี้มันอยู่อันไหน อ๋อนี่แว่นตา โอเค ได้ของแล้วนะครับ ฟึบ เราออกไปทางเดิมท่านผู้ชมครับ ไปทางเดิมเลย เราไม่รู้ว่าแว่นนี้ใช้ยังไง เดี๋ยวเราไปส่องบ้านลุงดูนะครับ No memory memory is not โอเค ใช้แว่นครับ นั่นไง อะไรอ่ะ โอเค ส่องเรียบร้อยแล้ว พอได้แล้วมั้งพ่อหนุ่ม เฮ้ย เจออะไรเขียวๆเนี่ย คืออะไร ไอเนี่ย เขียวๆเนี่ย มันจับได้ใช่ไหม โอเค จับเสร็จแล้วก็วิ่ง อันนี้หลุมกับดัก อ๋อ มันเป็นเหมือนอุปกรณ์ไว้ส่องดูนะครับ ว่าตรงไหนปลอดภัยบ้าง แล้วบ้านตะลุงก็ปลอดภัยไหมวะ ขุดอะไรได้ไหม ขุดอะไรไม่ได้เลย ชั้นบนอ่ะ ขึ้นไปทำอะไรได้ปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ไอแบบนี้อีกแล้ว ผมโคตรเกลียดเลย ผมกระโดดแล้วติดไง ผมเลยเกลียดมัน ประตูนี้ก็เปิดไม่ได้ ขุดได้ไหม ขุดประตูแม่งเลย <laughs> มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะที่มันจะเปิดนะ เอาอันนี้เป็นห้องอะไรบางอย่างนะครับ เฮ้ย แต่มันเหมือนเป็นกล้องวงจรปิดเลย เอา แล้วก็ มันคืออะไรอ่ะ มันคือเจอตาลุงใช่ไหม นั่นไง <laughs> มันเป็นกล้องวงจรปิดครับท่านผู้ชม เวลาที่เขาเรียกอะไร กล้องวงจรปิดมีปัญหาอะไรแบบนี้นะ หรือว่ามันโดนจับสัญญาณที่มีคนบุกรุกนะครับ ตาลุงก็จะมาจากไหนไม่รู้นะครับ ต่อมานะครับ เขาให้ไอตัวรองเท้าตัวนี้เรามา เดี๋ยวลองมาเล่นกันดูไอรองเท้านี่คืออะไรนะครับ เหมือนเป็นสิ่งประดิษฐ์อะไรบางอย่าง เอาเก็บดิ โอเค ได้รองเท้ามาแล้วนะครับ แหมเป็นของ ตอนนี้2แล้วนะคะ กลางจอนะครับ 2แล้วนะ ก็คือหมายถึงว่าเราโดนตะลุงเจอ2ครั้งแล้วนะครับ มันจะกระโดดขึ้นไปข้างบนได้เลยไหม ปึ้ง ว้าว เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวห้องนี้มันเป็นเหมือนถ้าใครเคยเล่นเกมที่มันเป็นเหมือนหลบไอตัวกล้องวงจรปิดนะครับก็ รอให้มันไปแบบนั้นแล้วเราวิ่งครับอ้าว ชิบหาย ยังไม่ทันได้วิ่งเลย <laughs> โดนปลายหางของกล้องวงจรปิดเจอ ตะลุงหาตะลุงงงว่ะตะลุงงงหนีดิ เอา <laughs> เนี่ยไอ เขาเรียกอะไรท่านผู้ชมไอเนี่ย ไอ ขันจออ่ะมันชอบมีปัญหา โหโคตรเซ็งเลย ไปใหม่ไปใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ค่อยๆแก้ปัญหาไปเนาะสำหรับเกมตัวนี้นะครับ โดดขึ้นมาใหม่ เอาใหม่ จะดูอ๋อมันมีสีเขียวๆถึงตรงนี้เลยนะครับก็ต้องรอ ให้มันพ้นไปก่อน ให้รอไปถึงหัวเตียงก่อนเนาะ วิ่งครับเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยแล้วมันโดน เดี๋ยวเปิดอะไรทำอะไรได้ไหมเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆละ โดนอยู่แล้วแหละสับสวิตช์อะไรได้ไหมโอเคสับสวิตช์ลง เฮ้ยตาลุงยืนงงครับ ปาใส่แม่งเลย <laughs> ตาลุง โดนอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวตะกร้าสินค้าบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะก็มีพวกแพ็กเกจเติมเงินนะครับ มีพวกไอเทมต่างๆที่เราสามารถซื้อได้นะครับเรารู้ไปแล้วนะว่าตัวแว่นตัวนี้นะครับมันสามารถบอกได้นะว่าตรงไหนมีกับดักบ้างนะ แล้วก็อีกอันนึงเราไม่รู้นะครับ ก็ประมาณนี้หลักๆเนาะ เนี่ยเราก็จะมีของต่างๆตรงนี้นะครับ กลางจอผมไม่แน่ใจถ้าเล่นถึง10ครั้งแล้วมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือมันจะต้องรอ เขาเรียกอะไรเหมือนรอ stamina อะไรบางอย่างเนาะโดดลงไปนะครับก็เอาเป็นว่าก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะใครสนใจก็ลองเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับ Hello Neighbor Diary เนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ